ไม่ทราบว่า มีแฟนหรือยังครับ
ถามเรื่องหัวใจตอบได้เลยว่า ว่างค่ะ
โอ้โห เข้าทางเลยครับผมก็หัวใจยังว่างเหมือนกันนะครับครูเพ็ญศรี
เฮ้ย
ดูอะไรอยู่ล่ะครับ
เชี่ยเอ้ย ไอ้ก้าว เข้ามาดิ นางในฝัน
อย่าบอกนะว่า ครูหาเนี่ย แอบชอบครูเพ็ญศรีเหรอ
ไอ้ก้าว ก็ชอบมันตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้ว
อุ๊ยตายตาย
ไม่งั้นจะตามมาโรงเรียนนี้ทำไมเล่า
อ๋อครูตามหารักแท้
นี่รักแท้
โอ้คนน่ารักเลยอะ
นี่ไอ้ก้าวถามจริง
สุดยอด
ครูเพ็ญศรีเขามีแฟนหรือยังวะ
ผมว่าเท่าที่รู้มานะ ไม่มีโสด
อ้าวทางสะดวกนี่หว่า
อันน่ะ
แล้วนี่เขาเป็นอะไรเขาเศร้าหน้าเขาเศร้ามากเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมว่าจังหวะเศร้าๆอย่างเงี้ยครูหา เข้าชาร์จเลยผู้หญิงเวลาเศร้าๆปุ๊บโอกาสเราเข้าไปเนี่ย โอกาสได้สูง
มันจะดี
ลองดู เอาเลยเอาเลยสู้ๆ
ไม่ทราบว่า ครูเพ็ญศรีมีเรื่องอะไรในใจเครียดหรือเปล่าครับ
คือเปล่านะคะครูหา มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรฮะก็เห็นครูเพ็ญศรีนั่งแบบเครียดก็เลยแบบ อยากจะมาดูใจนะครับ
ดูใจเหรอคะ
ครับ
ฉันก็ไม่ได้เครียดอะไรฉันแค่ดูมือถือค่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ทราบว่า มีแฟนหรือยังครับ
ถามเรื่องหัวใจตอบได้เลยว่า ว่างค่ะ
โอ้โห เข้าทางเลยครับผมก็หัวใจยังว่างเหมือนกันนะครับครูเพ็ญศรีไม่ทราบว่าเย็นนี้ว่างไหมครับผมจะพาครูเพ็ญศรีไปทานข้าวสักมื้อหนึ่งได้ไหมครับ
อุ๊ยครูหามาชวนฉันไปกินข้าวแล้ว2 ต่อ 2ไหมคะเนี่ย
แหมถ้าพูดไปก็จะหาว่าโกหกนะฮะ Where is where where นะครับ
ไหนไหนก็ไหนไหน
ครับ
แสดงว่าถ้าไปกินข้าว2 ต่อ 2ครูหาคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าคะเนี่ย
ถ้าจะพูดว่าไม่คิดมันก็ไม่ใช่แหละครับผมก็ผู้ชายฮะครูเพ็ญศรีก็เป็นผู้หญิงนะครับ
แต่ว่าฉันขอบอกแฟนเก่าฉันได้ไหมคะ
ฮะ อ๋อก็ไม่เป็นไรนี่ครับ
ฉันขอบอกเขาหน่อยว่าเราจะจีบกันนะคะ
ก็เชิญครูเพ็ญศรีแล้วกันครับ
ตัวเองเขาจะมีแฟนใหม่แล้วนะตัวเองจะว่าอะไรไหม
ครูเพ็ญศรีใครอยู่ในสายด้วยครับ
ก็แฟนเก่าไงคะ
คุยกันอยู่แล้วครับ
นี่ค่ะฉันคุยกับรูปเขาค่ะ
คุยกับรูป
ค่ะ
เอ้าแล้ว เขาไปไหนแล้วครับ
เขาตายแล้วค่ะ สงสัยเขารับรู้แล้วอะค่ะ อุ๊ย
ผมก็รับรู้แล้วครับ
อะไรกับครูหาเนี่ย ตัวเองมีคนมาจีบเขาด้วยแหละ แต่เขาบอกตัวเองทุกอย่างเลยนะไปกินข้าวก็จะบอกนะ ทำไมเจ็บหลังปวดหลังเนี่ยเหมือนคนมาจับนม
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า